โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ทุกคนกลับมาอยู่ในรายการของ Knight of Star นะครับและวันนี้ทุกคนกลับมาอยู่ในเกมของ ShadowGun Legends แนวเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Sci-Fi Farmville นะครับและวันนี้ผมก็มากับน้องก้องนะครับช่อง เค ที บี คุงนั่นเองนะครับใครที่อยากรู้ว่าช่องน้องเขาเนี่ยเล่นเกมอะไรบ้างผมจะแท็กช่องน้องเขาเอาไว้นะครับอย่าลืมไปไปติดตามช่องน้องเขาด้วยนะน้องเขาก็เล่นเกมสนุกเหมือนกันนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูวิดีโอกันได้เลยโอเค here we go วิดีโอดังต่อไปนี้นะครับอาจจะมีเสียงดังเล็กน้อยนะครับถึงปานกลางเลยก็ว่าได้นะครับอาจจะไม่ได้ยินเสียงพวกเรากราบขออภัยด้วยนะจ๊ะเพราะว่าพี่รีบตัดคลิปนี้นะครับโอเค here we go แล้วกล้องรับภารกิจเลยเอาเป็นบอสสามนะโอเคไหม
อารีอารีนาใช่ไหมพี่
นี่ไงเห็น อ่า arena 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 แล้วก็เป็นรูปหัวกะโหลกสามอันอ่ะแล้วก็บอสตัวที่สามนะ
โลสามอันแล้วก็บอสตัวที่สาม
ใช่
Like you can handle yourself. Wanna put on a show?
เฮ้ย
นี่ปะ
นี่เลยนี่แหละไปเป็นคู่โอเคนะครับเมื่อน้องๆรู้เกี่ยวกับเกมแล้วเราจะเข้าสู่ภารกิจกันเลยดีกว่าโอเคน้องก้องพร้อมหรือยังครับผม
โอเคครับพร้อมนะ
โอเค
มา
here we go ห้าสี่สามสองหนึ่งภารกิจ
ตลกลองตลกด้วย
เริ่มได้ เฮ้ยไปปะ
ใครไปโดนมาแบ่ง
เกมนี้มันเป็นระบบยิงออโต้นะครับทุกคนโอเคพี่พี่กดขวากล้องกดซ้ายโอเคไหม
โอเคพี่
โอเคทุบเลยโอเค ready ซ้ายขวาซ้ายมาไอ้ขวามาขวามาอืม
โอ้ยไม่โดนแม่งยิงกูยิงตายแล้ว
เอ้ยเยอะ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 
หน้าหน้าขวา
Die already?
กันหน่อยกันหน่อยสวย
ตายหมดตายหมด
ซ้ายซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมีมันวิ่งไปหาเพื่อนมัน
Oh, is that all you got?
โอ้ยเหี้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 มาก
ยิงแรงเพียบเลย อุ้ยอุ้ยแรงเพียบเลยบอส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 
โอ้มีมีแทงมีแทงมีแทง มีมีแทงมีแทงไม่ใช่บอสไม่ใช่บอสแต่เป็นแทง
ไอ้แทงแทงนะผมก็ไม่อยู่ยิงแม่งไม่เข้า
อืม Heavy machine gun คุ้มกันหน่อยแตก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 
อุ้ยตรงนี้มาเป็นโดนเลยพี่
ยิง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 จุด spawn ยิงจุด spawn
ขี้อ่ะ
ที่อุ้ยเรียบร้อย
You are going down!
มันมีตัวดาบอะตัวดาบผมไม่กล้าใกล้นะครับไม่ตีแรงมาก
ตัวแรกตัวตัวดาบมันกาอยู่ที่มันถ้าถ้าเรามันถ้าเรามันดีอ่ะถ้าเรายิงทีมันมันบางขึ้นอ่ะมันบางขึ้นกว่าเมื่อก่อนพี่ตัวดาบ
โอ้ย เออแต่ก่อนถูกกว่านี้นะถ้าจะไม่ผิด
ใช่แล้วมันบางขึ้นมันสิบวิพี่สิบวิสิบวิ
ว้าว โอ้ย
สิบวิ
วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยมีตัวระเบิดโอเคสวย
โอเคมันเกินไปแล้วเกินไปได้เกินไปแล้วเกินไปแล้วเนี่ย
ต้องยิงยิงจุด spawn มังกรน่ะให้ระเบิดอ่ะ มันจะได้ไม่เกิดมาบ่อยๆ
เชี่ยเกิดมาอย่างเยอะเลยพี่
อู้ระเบิดระเบิดระเบิด แป๊บนึงนะทุกคนผมขอตั้งค่าก่อนเกมไม่มีระบบสั่นเว้ยโคตรแย่เลย
เฮ้ยเชี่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 ย ไม่ไหวแล้วเฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ยทำไมมันซูมอ่ะ ตาย
Hell yeah!
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
งงจัด
อย่าอยู่กู
อืม โดนช่วยได้พี่เอามือ
โอเคกล้องกล้องกล้องรอไว้กล้องรอไว้พี่จะทำลาย spawn มันเอง
พี่พี่รออยู่รออยู่
มึงจะอะไรนักหนามึงยิงอะไรยิงอะไร โอ้ย มีตัวแอบโอ้ลืมบอกไปนะครับ เอ ไอ เกมนี้สามารถ cover ได้นะ ถ้ามองไม่ดีแม่งโดนต่อยเลยนะ
เชี่ยแม่งฉลาดจังวะ แหม
เร็วเข้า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 
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วชุบแล้วไปหาพี่แล้ว
อืม
ตายหน้าประตู ตามอยู่ตามอยู่
Call me dead!
ได้ได้ได้จัดให้
Say your prayers!
อยู่หน้าทางเข้าเลย
วิ่ง วิ่ง มาแล้วกล้องพี่มาแล้ว
วิ่งเลย เห็นพี่พี่ ตายยังเขียดเลยโอ้โห
นี่ไง เอาจริงนะถึงมันจะดูอ่อนแอนะครับแต่เราก็แพ้จำนวนจริงๆอ่ะเอาจริงนะจำนวนมาเยอะมากเลย
แม่งลงเลยแม่ง แม่งมาเยอะเกิน
เปิดประตูแป๊บ ชุบพุช อืมสวย
อันเดียวใช่ไหม
เออน่าจะใช่มั้งทางนี้หรือเปล่า นี่นี่นี่
พี่หลังพี่หลังโดน
โดนเหรอเฮ้ยเติมกระสุนก่อน
ไปไปไปหมดแล้วใช่พี่ในทางนี้แหละ
Reloading โอเค ดูซ้ายขวา เฮ้ยข้างในข้างใน
ข้างหน้านี่
อืม ยิงโดนยิงโดน มี sniper มี sniper ระวังนะ
Shit!
โอ้ยเชิด
เฮ้ยเชี่ย
โอ้ยเจ็บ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  วิ่งชาร์จเลยแล้วกัน
Next one?
ใจเย็นพี่หลัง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 เข้าหลังเข้าเอ้ย
โอ้ย snipe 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 snipe
สวย แตก เฮ้ยทำไมมันไม่ยิงวะไอ้เหี้ย
reload ไงวะเนี่ยเกมฮัลโหล
เฮ้ยเชี่ยเข้าเข้ามาเนี่ย
โอ้ ย
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แทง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 
ผมระแวงหมดแล้วตอนเนี้ย
แทงมาแทงมา
พี่รอไว้ฝั่งโน้นนะพี่รอพี่รอฝั่งโน้นไว้นะรอไว้ผมไล่หัวมันให้
สวย
สวย
นี่ไงมึงแท้งเหรอ โอเค ระบบ alert
เออมัน reload แล้วเนี่ย
มัน alert มันบอกว่าต้องไปไอเนี่ย
ไปอีกฝั่งดิ
ไปเปิดประตูสองด้าน
ใช่ไหม
แป๊บนึงมันเดี๋ยวนี่ก่อน ขอตั้งค่าแป๊บนึงนะครับทุกคน เนื่องจากว่าตอน reload เนี่ย มันไม่ reload auto นะ ผมก็เลยแบบ รู้สึกไม่ค่อย ถูกใจเท่าไหร่ อืมอืมสวยไป
สวยตายแล้ว
เป็นอันนี้น่าน่าจะไปทางสีแดงนะครับ มันบอกเราอยู่ สาลายคอยดี โอเคโอเคขวาขวา
เออขวาร้ายใช่ดี ขวาร้ายดีกว่า กดตั้งเว้ยแม่งมาอีก
มาอีก มาอีก มาอีก
แหมประตูสปอนมาด้วยว่ะ
ยิงซามูไรก่อน เอาซามูไรก่อน อะไร
โอ้ยตาย
ยิงตัวปืนก่อนดีกว่าวะ ตัวปืนยิงน่ารำคาญมากเลยอะ
แต่มันก่อกวนมากเลย
โอ้ย โดนระเบิด
เออ
เอาแล้วมึง cover แล้วทีนี้มอน
คนแม่งอย่างเยอะเลยพี่ผมก็ตีนมาก สวยจัง
มอนแม่ง cover เป็นเนี่ย อันนี้น่ารำคาญมากเลย
ยิงให้ได้
โอเคทำลายก่อน ทำลายก่อน ต่อไป อ๋อ ตอนเล็งมันยิงแรงขึ้นนี่หว่า ตอนเล็งอ่ะ โอ้สวย
แล้วเล็งไงวะพี่เล็งยังไงอะ
ไอ้กด กดจอขวาสองทีกดจอ
ต้องไปตั้ง
กดจอขวาสองที
โอ้ เออใช่มันยิงแรงขึ้น
สวย เปิดระบบหน่อย โอเค ปิดเครื่องตรงนี้เสร็จ เฮ้ยกล้อง นั่นมัน
เป็นไงกองกองกองฝั่งนู้น
<laughs> ไปแล้วเว้ย
ไปไงวะไปไงวะ ไปไงวะ
ใครไวใครได้ ใครไวใครได้ <laughs> ใครไวใครได้ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมเฮ้ย ประตูไม่เปิด
ประตูไม่เปิดพี่
ประตูไม่เปิด ประตูไม่เปิด
ไปไงวะ เราไปประตูเปิดประตู
อ้าว แล้วเปิดตรงไหนวะเนี่ย What the fuck
เออใช่เปิดตรงไหนวะ
เออ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาแล้วกัน
มันต้องมีวิธีสิ
ประตูนี้ ประตูนี้เรายังไม่มา
ตรงไหนวะ ลืมหมดแล้วอ่ะเออง่ายๆจำไม่ได้แล้ว
กล้อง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 
ไปพี่กำลังไปกำลังวิ่งไป โอ้สมุไร
สวย นี่แหละสวยทีมเวิร์ก
สวยตายหมดฮะ
วิ่งมาทำไมฮะวิ่งมาทำไม
เป็นดอกลูกแก้วฟ้าด้วย มีกล่องทองพี่ฝั่งนู้นน่ะ
ไหน
ฝั่งนู้นน่ะแต่เปิดไม่ได้
อู้ อู้ตกใจโดดมาได้ไง มาสิ
อุ้ยขี้ยาวยับเลย
โอ้ยเกือบตายกล้องโอเคชุบก่อน
ผมตายเลย แล้วไม่มี limit ตายกี่รอบวะเนี่ย
ไม่ไม่จำกัดไม่จำกัด แต่จะจะแต่จะเสียคะแนนนะเออแต่จะเสียคะแนน
ใช่เหรอ ไม่รู้เนาะ
อืม
ผมอยากมาไม่ได้
แตก ได้ของได้แล้วปะของอ่ะ
สวย ได้ได้ได้
เฮ้ย spider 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 มาแล้ว
เป็นแมงมุม
โอเคเคลียร์ ปิดระบบให้หน่อย ต้องให้กล้องได้
กล่องไหนวะพี่
นี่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 ตรงนี้
ไม่เหรอไม่เห็น
โอเค
โอเค
เราก็ปิดระบบฝั่งนี้ครับ
ไป ไปไงฝั่งนู้นไปไง
นี่ไงปิดระบบฝั่งนี้
แล้วก็มาเอากล่องเนี่ย ไม่ใช่นี่พี่ไม่ใช่กล่องวะ
ไอ้นี่มันเครื่องนี่หว่า
นี่ครับ
เครื่องปิด เฮ้ยโอ้ย
หลัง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 
อุ้ย วิ่งไม่ดูเลย
วิ่งชิวเลยเรา
อืม
ไอพี่ไปหากล่องด้วย
กล่องอยู่ตรงไหนวะ โอ้นี่ไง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 
เออใช่อยู่ไหนวะได้สามกล่องนี่แหละ
นี่ไง นี่ไง ตรงนี้หนึ่ง ชุบ ของ
ได้
ได้
ปืนปืนเขียว
ได้ของ ของเขียว โอเค ปืนพกพร้อม กล้องอยู่ไหนกล้องอ่ะ โอเค
ข้างหลังพี่ไงไปหายก็ อีกสองกล่อง
ตรงนี้เรามา ตรงนี้เราไปอย่างวะ ตรงนี้เรา สู้กับมอนเสร็จ อ่า เรามาตรงนี้
ทางมาไม่เหรอพี่
ใช่ใช่
อืม
แล้วเราก็ไปตรงนี้ไง สี สีแดงที่เรายังไม่ไปกัน
ใช่ต้องเป็นสีแดง
ต้องไปตรงไหนบ้างวะ คือผมวิ่งหากล่องนะทุกคน ผมไม่ได้วิ่งหามอนนะ เอาโผล่มาที่เดิมซะงั้น
วิ่งหากล่อง
<laughs> โผล่มาที่เดิมซะงั้น
เอา เปิดหลงทางแล้วตอนนี้
เอาหลงแล้ว กล่องไหนวะ อยู่ไหนวะกล่อง
เอ๊ะจะไม่เป็นประตูนี้พี่ประตูเนี้ยเป็นประตูนี้ แต่ว่าทางเปิดมันอยู่ไหนนั่นแหละ
โอ้นี่ไง โอ้โห โอ้
เออนั่นแหละประตูเปิดมันพี่ไปเปิด เปิดกล่องมัน
กล่อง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 ตรงไหน กล้องจำได้ปะ
ไม่ได้จำได้พี่จำได้จำได้
อ่ากล้องเปิดนะ อ่า
เห็นได้เปิดเลยพี่
หลง หลงซะงั้น เอามานี่
ตัวนี้ดิ
มานี่ มานี่ ตามมา <laughs> ยิงมอนห้านาทีนะครับ วิ่งหากล่องครึ่งชั่วโมง ตรงนี้อ๋อนี่ไง
ลืมหมดแล้ว
นี่ไง ยิงถังให้ระเบิดเออ
โอ้ มันก็ไม่รู้เรื่องเลยโอ้ย้
โอ ย สมองกูบวม
เหี้ยเราก็วิ่งทำงาน
<laughs> สมองกูบวมแล้วตอนนี้ อ่ะให้กล้องถีบนะครับ
ลืมแล้วพี่แล้ว
เอากล้องกล้อง
ด้วยความที่ว่าเราลืมแล้ว
เอากล้องเปิด กล้องเปิด
เราลืมแล้วพี่ในความที่ว่าเราลืม
โอ้ ของเขียว
โอ้ ถุงเอถุงมือถุงมือฟ้า
พี่ได้ปืนพกอ่ะ อันนี้ทาง นี่ ทางหลักน่าจะเป็นสีฟ้าเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด
น่าจะใช่พี่
หรือเปล่าวะ อ่า วิ่ง วิ่ง วิ่งไป
ลืมหมดแล้ว
เออ วิ่งไปก่อนแล้วกัน <laughs> วิ่งไปก่อนแล้วกัน
ไปดูอ่ะ วิ่งไปดูอ่ะ
เฮ้ย ทางมัน อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่ไง
อ่าเราไม่ได้เล่นนานแค่นี้แหละลืม
เออ ปีกว่านะครับที่เราไม่ได้เล่นด้วยกันเกมนี้ โอเค เปิดระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ Here we go
แล้วขึ้น ลิฟต์ใช่ไหม
Hey, glad it's still working.
น่าจะใช่
ชื่อบอสเลยบอกอะไร
สู้บอสดิ สู้บอส ถ้าจำไม่ผิด
บอสเลยเหรอ
ปะ
มีโหลดไงวะเนี่ย
มัน reload เองอะ ถ้ายืน ยืนนิ่งๆอะ โอ้ บอส
ไม่น่าพี่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ต้องสู้ไอ้พวกนี้ก่อนดิจะไม่สู้บอส
อืม มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เออยิงยิงเฉยๆไม่ได้เอายิงเกมได้ยิงเฉยๆไม่ได้
แทง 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 มีแทงข้างหน้า สวย นั่นแหละ ได้ ชุด
Hey, here comes the goodies.
กระสุน อันนี้จะ น่าจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ปริศนานะครับ ไขปริศนาเปล่าเออ
โซ่ที่แบบ
puzzle puzzle ให้มันเชื่อมโยงกันน่ะ ถ้าจะไม่ผิด
ไม่ใช่นี้แน่ ประเด็นคือเราเปิดต้องจำนะพี่นะ
อ่าลองดิ ต้องจำต้องจำ
เออ
เพื่อมันเชื่อมตัวเชื่อมเชื่อมต่อกับฝั่งนี้นะครับ
เพราะมันเหมือนแบบไม่ได้หน้าเลย
ไม่ได้ว่ะ เหมือนมันติดอะไรสักอย่างอะ อ่าได้แล้ว
ตอนนี้ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ easy
เราจะต่อตรงนี้
มันจะต้องเปิดระบบแถวแถวนั้นปะ อ่า สวย เตาปฏิกรณ์ตรงนี้มีอะไรไหม เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับตรงนี้
โอ้
โอเค
ไม่มีเลยเลย
ตามจุดที่มาร์กไปนะครับ อ๋อ สู้บอสเลย ไปไปไป
ใช่เหรอสู้บอสเลย
เออ
โอเคไปไปไปสู้บอสเลย
ไป
ไงงานบอสหัวควายนำมาแล้ว
อุ้ย เปิดก่อนได้เปรียบก็
ประเด็น
เปิดก่อนได้เปรียบเปล่าวะ
ประเด็นคือมันมาแต่บอสไม่ไม่ว่าไงพี่แต่แม่งตอนนี้แม่งมาแต่
เออ มันมาทั้งลูกน้องแล้วก็บอสนะครับบอสหนึ่งตัวถือปืน
ไม่ได้มาแต่บอสเนี่ย
ส่วนบอสอีกตัวนะครับ เป็นระยะประชิด
บอส
Yeah, you won't scare me.
อืมผมรอตัวชิบหาย
อุ้ย
เหี้ยหลุดไปเลย
พี่ตายกล้อง
ชิบหาย
ดอกเดียวเลย เฮ้ย กดค้างกดค้างกดค้าง กดอุ้ยไม่ได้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 มันมันกด
ชี้ ตัวตัวค้อนมาตัวค้อนมาตัวค้อนมา
รอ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 ตัวค้อนไว้
ได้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  ไอ้เจี๊ยบเดี๋ยวไอ้เหี้ยทีเดียวโอ้โหครึ่งหลอด
พี่แม่งแรงงั้นน่ะ
แม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน คือบอสมันไม่ใช่เล่นๆนะครับเออ เกมนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทีเดียวเลยมัน
ได้ได้ได้
แม่งชาร์จ
อืม อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนึง เฮ้ย ตาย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 
ใจเย็นพี่
ตายแบบนี้ตาย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ตื่นตื่นขึ้นมากล้อง
เหี้ยเหรออุ้ยเหี้ยเอาเหี้ย อุ้ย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 ชิบหายพี่ไม่ไหว
ตายหนึ่ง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 
แม่งมีตัวเราด้วย
What do we have here?
เออ
และไม่ตายใกล้บอสด้วยประเด็นเนี่ย
เออ เออรถใหญ่เข้าไป
ไปแล้วกู ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่รอไป
เฮ้ยติดเหี้ยเนี่ยเฮ้ยติดเหี้ยอุ้ย
อุ้ย เหี้ย
เอาเลี้ยว กูติดอะไรวะเนี่ย
ต้องวิ่งหนีไกลๆอ่ะ มัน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  spawn เองได้ปะถ้าพี่ไม่ชุบอ่ะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้ เฮ้ยอันนี้ไม่น่า
เชี่ย
เหี้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
โอ้ไปเลยวิ่งเลยอุ้ย
เชี่ยเชี่ยวิ่ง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 แล้วยิงวิ่งแล้วยิงวิ่งแล้วยิง
หายเลย โอ้ แรงเลยแรงเลย แรงเลยไม่ไหวแรงเลย
มันมันมันสนใจพี่อยู่มันสนใจพี่อยู่ fuck off ไอสัตว์
ชี้ขึ้นไม่ได้อ่ะเฮ้ยเน็ตเน็ตกู
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
เน็ต ใจเย็นเน็ตเอ้ยไอ้เหี้ย
วิ่ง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 
ชิบหายแล้วพี่ นี่เหลือแม่งตัวเดียวแล้ว แดงโชว์
วู้ ไอ้เหี้ยพ่อมึงเหี้ย โอเค
สวยสวยพี่ตายแล้ว
โอ้ mission complete
มึงมึงเอาเรื่องลง
โอเค ได้ปืน
อยู่ตรงนี้นะ ไป
อ่ารับเกียรติให้กล้องเปิดกล่อง อุ้ยของม่วงอุ้ย ได้ได้สองอย่างนะครับผมได้ของม่วงกับของฟ้า
ปืนม่วง ไปกับปืน
<laughs>
โอ้ไปดีกว่าบ้านดีกว่า
กลับบ้านดีกว่า
อยู่ยากไอ้เหี้ย
รอรอ เอ้ากล้องกล้องกลับได้เลยเหรออ๋อนึกว่ากล้องกลับได้เลยเห็นกล้องหายไปเมื่อกี้
วิ่งเล่นวิ่งเล่นวิ่งเล่น
โอเค ต้องบูทกีตาร์เพิ่ม
ไม่ไหวเน็ตเลย พอฐานะไงไม่ไหว
เสียงเกมดังมากเลยใช่ด้วย เฮ้ยแต่อันนี้คือแบบมันไม่ถือว่าเป็นมอนที่ตึงที่สุดนะครับมันเป็นมอนที่ ค่อนข้างง่ายด้วยซ้ำของเกมเกมนี้นะครับแต่ผมคิดว่ามันเรามากันแค่สองคนเนาะ มันก็ยากอะเอาเรื่องเลย
อืมใช่
พอ
มันเน้นจำนวนไงเรามีแค่สองคน
ใช่